สบายดีสบายดีทุกคน
สวัสดีครับ
มื้อนี้เนาะนิ้งก็ได้งานมาแล้ว เย้เย้เย้ <laughs> มาเดี๋ยวเราสิมาเลือกทำมาแยกก่อนเนาะ
วันนี้งานเป็นลายสกอตเนาะ
ได้สกอตมามื้อนี้ งานนี้บ่แม่นงานร้านประจำของนิ้ง เป็นงาน ชั่วคราวเนาะนิ้งเป็นขอเพิ่นมาเฮ็ด งานประจำนิ้งงานนิ้งบ่ได้เฮ็ดลายสกอตนิ้งเฮ็ดลาย เป๋าเจาะเนาะที่ว่านิ้งเฮ็ดประจำ เดี๋ยวเราก็สิมาแยกนำกันเนาะทุกคนเนาะมาเบิ่งวิธีแยกงานนำนิ้งเด้อ บ่ได้มัดเนาะ
โต๊ะหนึ่ง ไม่โต๊ะเลยนี่ เนาะ อะไรมาพี่
เราบอกให้เงยขึ้นมันผัดงาม อืม เห็นกับข่อยเห็นแหละ
น่ะ
จะเป็นขอบแขน
แต่ว่าของแท้นั้น คอยแล้วนะเอารวบๆเอา เพราะมันหลายอย่าง กะกะเอาเลยของแขน ปล่อยแนมเบิ่งมันคือ สิวัดละร้อยอยู่
มื้อนี้เราเริ่มงานมื้อแรกเนาะ พอบ้านเราสตาร์ทเครื่องก่อน <laughs> พอบ้านเรากำลังสิเริ่ม เย็บหน้าสาบหรือว่า สิ้นหน้าของเสือเนาะ
เสียนาบ่ได้เย็บเลยเอา
อ๋อรีดเอา พอบ้านเราสิมาเย็บกระเป๋า กระเป๋าเสือเนาะทุกคน สตาร์ทเครื่องพ่อบ้าน <laughs> พ่อบ้านคันมือมาหลาย เดือนแหละ
เบิ่งเอาข้างในกระเป๋า
เราต้องมาเบิ่งลายก่อนเนาะให้กระเป๋ากับเสื้อมันตรงกัน
อืมมันบล็อกไปเห็นบ่
เฮ็ดหยังสั่ง
ตัดกระเป๋า ตัดบล็อกกระเป๋าครับ <laughs>
ถ้าได้งานมาใหม่เราต้องมาตัดบล็อกเอาใหม่เนาะทุกคน เพราะว่าบล็อกแต่ละงานมันก็บ่คือกัน อันนี้ก็เป็น อันนี้เป็นบล็อกกระเป๋าตูดกระถาเนาะ
ปึ๊บ
ใส่เบิ่ง แปลงก่อน
อ่า นี่
แล้วก็วางใส่เสื้อเบิ่ง
ก็จะอยู่ประมาณนี้ฮะ
อืม โอเค ลงมือได้ งานมือแรกมันก็ยังสิกะกะเก่งๆเนี่ยนะทุกคน <laughs> เพราะว่าหยุดมาหึง เดี๋ยวแล้วสุดนี้ไปเฮาก็คล่องแหละ
สู้ๆครับ <laughs>
ได้แล้วกระตักกระตักกระตัก มา นวดก่อน นวดเอากำลังก่อนทุกคน อืด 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 สู้ไหม
สู้ดิ
สู้ไหม
สู้ครับ
<laughs> อ่ะ มื้อเช้านี้พ่อบ้านไปแบกงานมาเนาะ สองร้อยกว่าโต
นะก็กัน
นวดกัน
ใส่มีดเข้ามาเนี่ย
เย็บให้ดูหน่อย
อืม
เย็บให้ดูหน่อย สักตัว โซฝีมือหน่อย
มาเข้ามาดูใกล้ๆ
อันนี้คือเอาห่อสิ้นหลังเนาะทุกคน จับจีบด้วย สุดปืด ตอนเฮ็ดงานนี่ก็เสียงก็สิดังแหน่เนาะทุกคนเพราะว่าเสียงจักรเฮา <laughs> ข้างห้องก็เย็บแล้ว นิ้งก็เย็บแล้วเนาะ เสียงดังก็ขออภัยแหน่เด้อทุกคนเด้อขอโทษขออภัยนำ <laughs> ได้มาสองร้อยกว่าโตนิ้งก็ลงบ่ได้หมดเนาะลงอย่างลงไปครึ่งหนึ่งแล้วก็แล้วสุดนี้เราจังลงอีกสุดหนึ่งเนาะลงไป สองเถื่อลง สองเถื่อเย็บแล้วสุดหนึ่งเราก็เอาไปส่งส่งเราก็มาเฮ็ดอีกสุดหนึ่งต่อไปเนาะ ส่วนของนิ้งก็สิเป็นรีดปกเนาะทุกคนมีแนวรีดอยู่หลายอย่างอยู่มีปกมีเสียแขนแล้วก็ข้อแขนเนาะทุกคน เดี๋ยวนิ้งรีดงานกันเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวจังมาเบิ่งกันตอนแล้วเนาะทุกคน เอาแล้ว เมนูมื้อนี้บ่มีหยังหลายเนาะเมเมนูในระหว่างการทำงานเฮาบ่เฮ็ดหยังหลายมี ลวกหมูกับ น้ำจิ้มแจ่วเนาะ แจ่วกะปิ เมนูเฮามีส่ำนี้ก่อนรองท้องมื้อนี้เนาะ เดี๋ยวกินแล้วเฮาก็มาเฮ็ดงานกันต่อเนาะทุกคน
อันนี้เด้อาหารว่าง
อันนี้อาหารว่าง <laughs> แค่นี้ก็อิ่มแหละคาบนี่ เดี๋ยวเรามาเริ่มงานกันต่อเฮากินแล้วก่อนเนาะ มาพ่อบ้านมาลงมือเลย หมูลวก จิ้มกับแจ่วกะปิ อืม ข้าวเหนียวฮ้อนๆ <laughs> แล้วมาข้าวเหนียวฮ้อน มีความ ส่วนนี้ก็คือ สิ้นหนาเนาะทุกคน ของพ่อบ้านเพิ่น พ่อบ้านเพิ่นเป็นคนรีดสิ้นหนาเป็นคนเข่าโตเนาะส่วนนิ้งก็เป็นคน จัดการเรื่องอะไหล่เนาะอะไหล่เล็กๆน้อยๆนิ้งเป็นคนเฮ็ดแต่โตโตใหญ่ๆแบบนี้พ่อบ้านเฮาสิเป็นคนเฮ็ด เดี๋ยวเฮาถามมาเบิ่งเวลาเฮาเย็บแล้วเนาะทุกคนเนาะ ได้มีตัดมาดูของเจ้าที่นี่บ่เขา สี่ห้าปีแล้วกรรไกรตัวนี้ทุกคน เริ่มใช้งานบ่ค่อยดีปานใดนะ เพราะว่าคมมันหาย ลับมาหลายเทื่อละ จนร้านลับเพิ่นบ่รับ <laughs> เวลาไปรับกรรไกรเพิ่นว่าซื้อใหม่ซะวะ คมมันหายล่ะ ใช้งานมาหลายปีคุ้มอีหลีในกรรไกรนี่ทุกคนเอ้ย เครื่องมือเย็บผ้านี่คุ้มแฮงนิ่งว่ะ ซื้อเทื่อเดียวกะใช้ได้หลายปี ใช้แทบทุกวันเลย ตอนนี้นิ้งก็ตัดแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคน เสียน้อยเสียใหญ่ตัดแล้ว แล้วนิ้งก็สิมารีดเนาะ มาเบิ่งวิธีรีดเสียก่อน สิให้เบิ่งน้อยหนึ่งเนาะทุกคน เพราะว่านิ้งลงงานหลายก็สิรีดบ่ให้เบิ่ง รีดบ่หลายเนาะ รีดให้เบิ่งด้ามอันสองอันเพื่อได้รู้วิธีทำเนาะ อันนี้ก็คือเสียน้อยเนาะทุกคน รีดส่ำนี้ก็คือว่าแล้ว แล้วนิ้งสิมารีดเสียใหญ่ให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ตัวนี้สิเป็นเสียใหญ่ เราก็รีดเข้าไปเนาะ นิ้งก็สิรีดให้แล้วหมดแล้ว นิ้งก็จั่งสิไปเย็บเข้าแขนมันเนาะทุกคนนี่ เขาเอิ้นว่าเสีย นิ้งก็รีดแล้วหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยเนาะทุกคน นิ้งก็สิมาเริ่มเย็บกันเลย มีเสียที่นิ้งรีด นิ้งก็สิเอามาเย็บติดกับปลายแขนเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเก้านาฬิกาสิครึ่งแล้วแหละ เรามากินข้าวแลงกันเนาะทุกคน งานเราก็ไปได้ละไกลเติบแล้วแหละ แต่ในมื้อนี้อาจสิบ่แล้วเนาะทุกคน เพราะว่างานนิ้งลงหลาย เดี๋ยวมาพักกินข้าวกันก่อนเนาะ เมนูมื้อแลงกะก้อยขมกับแจ่วปลาแดกลวกผักเนาะมื้อนี้
เคยซุกบ่
ก้อยดิบ <laughs> มาเด้อทุกคนเด้อมากินข้าวแล้วก็กินแล้วนิ้งก็ลุยงานต่อเนาะ เพราะว่านิ้งเลิกงานเดึกพู้นแหละ เที่ยงเที่ยงพู้นแหละ
เที่ยงคืน
เที่ยงคืนพู้นแหละนิ้งเลิกงานเนาะ ห้องก็สิหกๆแหน่จักหน่อยเนาะ เพราะว่าเรามีงาน <laughs> มามากินข้าวแลงนำกันเด้อทุกคนเด้อ ตอนนี้ก็กินข้าวแล้วเลยเนาะ พ่อบ้านเราลุยงานต่อ แก้มด้วยของหวาน
กินน้ำหวานเด้อ
หวานลอดช่องแตงไทยเนาะ
มาเบิ่งดู
ออกไปซื้อกับข้าวก็ได้น้ำหวานมา กินข้าวแล้วก็กินของหวานต่อ เดี๋ยวเราก็สิมาลุยงานต่อเนาะทุกคน เดี๋ยวเที่ยงคืนยังมาเจอกันอีกใหม่ ส่วนนี้เป็นงานของนิ้งเฮ็ดเนาะ ส่วนประกอบที่นิ้งเฮ็ดตัวนี้ อันน่ะเป็นของพ่อบ้าน เดี๋ยวเราก็เอามาประกอบใส่กันเนาะ อย่างละชิ้นละส่วน ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงกว่าๆเลยเนาะทุกคน นิ้งก็สิเก็บห้องกวาดห้องเลยเนาะ เพราะว่างานนิ้งยังบ่ทันแล้ว ไว้รอเบิ่งมื้อหน้าเนาะทุกคน มื้อนี้นิ้งก็สิกวาดห้องอาบน้ำเตรียมตัวนอนเนาะ เพราะว่ามันดึกแล้ว เก็บห้องซอยนิ้งแหน่ เพราะว่าห้องนิ้งเป็นห้องทำงานเนาะทุกคน ออฟฟิศ
เบิ่งเบิ่งงานเบิ่งงาน ลายสก๊อต
เราเลิกงานแล้วเราก็มาทำความสะอาดไปพร้อมๆกันเนาะ เพราะว่าห้องเรามันเป็นห้องทำงานกับห้องนอนหม้องเดียวกันเนาะทุกคน คลิปนี้เนาะนิ้งก็สิขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะทุกคนไว้พ้อกันคลิปต่อไปเนาะ คลิปต่อไปก็สิคือสิ ให้เบิ่งคลิปตอนงานแล้วเนาะทุกคนคลิปนี้นิ้งก็ขอตัวลาส่ำนี้ก่อนสบายดีบ๊ายบายราตรีสวัสดิ์หลับฝันดีนะคะทุกคน